เมื่อคืนแกไปไหนมา
ไปช้างชอบเล่ามา
วาย
พี่ไนท์อะเต้นแรงมากเลยนะแก
คิดภาพออกเลยอะ
สวัสดีครับคนสวย จะรังเกียจไหมครับถ้าเกิด ผมจะขอไลน์ของคุณหน่อยอะครับ
ไม่รังเกียจค่ะ เออพอดีโทรศัพท์ฉันแบตหมดนะคะ แล้วฉันก็ จำ ID ไลน์ตัวเองไม่ได้ด้วยต้องขอโทษด้วยนะคะ
อ๋อครับงั้นไม่เป็นไรครับขอบคุณมากนะครับ
แก เขาก็หน้าตาดีนะแกไม่ชอบเหรอ
ชอบสิ
ชอบแล้วทำไมไม่ให้ไลน์ไปอ่ะโทรศัพท์แกก็ไม่ได้แบตหมดซะหน่อย
ฉันชอบแต่แฟนฉันไม่ชอบนี่
โอ้ยแกก็แอบแอบสิแฟนแกไม่รู้ซะหน่อย
ฉันไม่อยากทำแบบนั้นหรอก
ก็แค่เล่นๆขำๆมาแก จริงจังไปได้อ่ะ
ก็แค่ขำๆเล่นๆก็ทำให้คู่รักอะต้องเลิกกันมานักต่อนักแล้วนะ
แกจริงจังไปแล้วนะ เราอะยังอายุน้อยอยู่เลยนะชีวิตของเราเรามีโอกาสเลือกปะ คุยหลายๆคนคนไหนดีก็ค่อยเลือกคนนั้นไง
อืม
อืม
แกอะคิดผิดแล้วล่ะ คนสองคนน่ะถ้าจะรักกัน ต้องมีความซื่อสัตย์ และให้เกียรติซึ่งกันและกัน ทั้งต่อหน้าแล้วก็ลับหลัง ถ้าเราไม่พร้อมที่จะซื่อสัตย์กับใครอะนะเราก็ไม่ควรที่จะมีใคร
แกพูดขนาดนี้แล้วอะฉันไม่กล้าแย้งแกเลยเนี่ย ฉันว่า คิดดีขนาดเนี้ยแฟนแกนี่โชคดีที่สุดเลยนะที่ได้แกเป็นแฟนน่ะ
ก็ความรักอ่ะมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน เราจะต้องการความสุขชั่วครั้งชั่วคราวหรือว่าความสุขตลอดชีวิต มันอยู่ที่เราเลือกทำ
ผมมารับแล้วครับที่รัก ว่าแต่คุยอะไรกันอยู่ล่ะครับสาว
อืมฟังเทศจากคุณเพื่อนจบพอดีเลยค่ะงั้นฉันกลับก่อนนะ
นี่แกประชดฉันเหรอ
ไปละบ๊ายบาย
ๆฟังเทศ นี่เพื่อนคุณหมายถึงอะไรเหรอครับ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะเรากลับกันเถอะ
อร่อยไหมร้านเนี้ย
อร่อยค่ะ อร่อยมากเลยนะ ถ้าคนสองคนจะรักกันต้องมีความซื่อสัตย์และให้เกียรติซึ่งกันและกันทั้งต่อหน้าและลับหลังถ้ายังไม่พร้อมจะซื่อสัตย์ก็ยังไม่ควรที่จะมีใคร